ก็วันนี้สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้จะมา พามาดูสวนยูคาลิปตัส ซึ่งปลูกทิ้งเอาไว้เมื่อก่อนเป็นที่นาว่างเปล่า ปลูกทิ้งเอาไว้ตั้งหลายปีเพราะ เจ้าของเขาไปอยู่ ต่างจังหวัด นานๆจะกลับมาทีนี่ก็ตัดไปหลายรุ่นแล้ว นี่น่าจะเป็นต่อสามหรือต่อสี่ ครับ นี่ฮะ ต้นโตไปเท่ากันเพราะว่าครั้งที่แล้วรู้สึกจะเลือกตัดแต่ต้นโตๆมาครั้งนี้เลยต้นที่เล็กครั้งก่อนนี้เริ่มโตกันแล้ว แต่ก็มาโดนไฟเผาตอนหน้าแล้งอยู่ ครั้งหนึ่ง ก็ตายไปหลายต้นเหมือนกัน ครับบางต้นก็แห้งตายไปเลย ดูโล่งๆหน่อย นี่เพิ่งกลับมาถางป่าเห็นว่ามีหลายต้นพอจะตัดได้อยู่ พอจะขายได้อยู่ เดี๋ยวว่าจะ สักเดือนสองเดือนว่าจะเลือกตัด เอาไปขายหน่อย เพื่อทำทุน หน้านี้โควิดเยอะ ไม่มีงานไม่มีการทำคนขายกันเยอะราคาก็ตกต่ำ นะครับ เนี่ยเนี่ยต้นโอ้สูง นี่ครับ สูงมาก ต้นโตขนาด อืม พอดีขนาดไข่ นี่ครับ ครับ พอดี วันก่อนไปเช็คราคาที่เขา รับซื้อสถานที่เขารับซื้อ เห็นว่าตอนนี้ตันหนึ่งถ้าหน้าไม่เกินสี่นิ้ว ก็จะประมาณ ตันละก็เก้าร้อยสี่ เก้าร้อยสี่สิบ แต่ถ้าหน้าประมาณเกินสี่นิ้วขึ้นไปนี่เห็นว่าเก้าร้อยหกสิบหรือเก้าร้อยเจ็ดสิบนั่นแหละ ก็พอขายได้ ซึ่งครั้งก่อนที่เคยขายก็ตันหนึ่ง ประมาณพันพันสองร้อย พันร้อยพันสองร้อยแหละ มันเป็นไม้ ที่รวมขนาดส่วนมาก ครั้งที่แล้วตัด เล็กใบใหญ่ เนี่ย โดนไฟเผาไป ตายไปเยอะ ต้นก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไฟเผาครั้งก่อน ครับ แต่ก็โอเคอยู่ แถวนี้พื้นที่ว่างเยอะเพราะยูคาตายครั้งก่อน ไม่ได้เอามาซ่อม ครับ เดี๋ยวว่าจะหาผลไม้พืชพืชอะไรบางอย่างมาลงดีกว่า อืม ว่างไปเยอะ ยังพอได้ตัดอยู่ ครับ โอเคแค่นี้นะครับ